งดเดินธุดงค์ชั่วคราว หลวงตาบุญชื่น อาพาธเจ็บหลัง หลวงตาบุญชื่น งดเดินธุดงค์ชั่วคราว จนกว่าจะร่างกายพร้อม หลังเกิดอาพาธมีอาการเจ็บหลัง คาดเกิดจากการแบกของหนัก จากกรณีหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ พระสายกรรมฐานที่ได้ทำกิจกรรมการเดินธุดงค์จนเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ออกเดินธุดงค์จากภาคใต้ เริ่มต้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อไปสิ้นสุดที่จังหวัดนครพนมบ้านเกิด ตามความตั้งใจในการก่อตั้งกองทุนช่วยโรงพยาบาล ระยะทาง 3,415 กิโลเมตร ผ่านเส้นทาง 24 จังหวัด ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์เป็นวันที่ 240 จากบ้านท่าแฝก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มุ่งหน้าสู่อำเภอน้ำปาด ระยะทางประมาณ 50 กิโลเมตร และพักเท้าช่วงเที่ยงที่โรงเรียนป่ากั้งวิทยา อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ จากนั้นในตอนเย็น หลวงตาบุญชื่น พักจำวัดที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยพึ่ง หมู่ 4 ตำบลท่าแฝก ซึ่งทางแฟนเพจตำรวจป่า ข่าวหลวงตาบุญชื่นล่าสุดวันนี้ ได้เผยแพร่ข่าวสารล่าสุดในวันนี้ ยังพักจำวัดต่อที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยพึ่ง เนื่องจากมีอาการอาพาธเจ็บหลัง เนื่องจากการแบกของหนักและลุกผิดท่า อย่างไรก็ดี ตามข่าวสารที่มีการเผยแพร่ ได้ระบุอาการหลวงตาบุญชื่นในตอนนี้ เริ่มดีขึ้น สามารถลุกทำสมาธิ สวดมนต์ และให้พรญาติโยมที่มาพบ รวมทั้งยังทำการเย็บซ่อมผ้าจีวรของหลวงตาบุญชื่นที่ได้ขาดขณะเดินธุดงค์ สำหรับการเดินธุดงค์ต่อนั้น แฟนเพจดังกล่าว ระบุข้อมูลต่อไปว่า หลวงตาบุญชื่นจะออกธุดงค์เวลาไหนต้องแล้วแต่กำลังธาตุขันธ์จะอำนวย ประวัติหลวงตาชื่น ยิ่งรู้จักยิ่งศรัทธา หลวงตาบุญชื่น อายุ 72 ปี เดินธุดงค์เท้าเปล่านับพันกิโลเมตร ไม่รับปัจจัยเพราะไม่ต้องใช้ พื้นเพเกิดที่บ้านเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เคยมีชีวิตครอบครัวมาก่อน และต่อสู้สร้างครอบครัวมาตลอด โดยในช่วงเป็นหนุ่ม หลวงตาเคยเป็นทหารเกณฑ์ และได้รับคัดเลือกไปสู้รบในยุคสงครามเวียดนาม ประมาณปีพุทธศักราช 2512 สังกัดพลกองพันปืนใหญ่ จังหวัดอุดรธานี และเคยผ่านการฝึกรบพิเศษอยู่ในค่ายเป็นเวลา2 ปี ก่อนปลดประจำการ ได้เหรียญทหารผ่านศึกกลับมาสร้างชีวิตครอบครัว แต่งงานมีลูกทั้งหมด4 คน จากนั้นเมื่อดูแลบุตรทั้งหมด สร้างครอบครัวหมดแล้ว จึงขอครอบครัวลาบวช เพราะต้องการหาสัจธรรมของชีวิต อยากเห็นความสงบในชีวิต เพราะชอบศึกษาธรรมะ และชอบศึกษาหลักธรรม คำสอนของหลวงปู่มั่น จึงเข้าอุปสมบท ตัดทางโลกเข้าสู่ทางธรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2552 ที่วัดบ้านเกิด จากนั้นได้แสวงบุญเป็นพระสายป่าธรรมยุทธ์ เดินธุดงค์ไปหลายที่ไม่จำวัด ทุกปีจะไปจำวัดตามป่าเขา ก่อนนี้ไปจำพรรษาในถ้ำเตียงสิริขันธ์บนเทือกเขาภูพาน จังหวัดสกลนคร มาต่อเนื่อง4 ปี หลวงตาชื่นกล่าวอีกว่า ทุกปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ได้ตั้งมั่นจาริกธรรม เดินธุดงค์มาจากภาคเหนือ แต่ขาไปขึ้นรถไปกับคณะพระสงฆ์หลายวัด มาปีนี้ได้ตั้งมั่นเดินทางไปกลับด้วยการเดินธุดงค์จนกลับมาถึงบ้านเกิด ในระหว่างทางมีญาติโยมนิมนต์ขึ้นรถเพราะสงสารอายุมาก แต่ตนได้บอกว่าตนต้องการบำเพ็ญเพียรแสวงบุญ เดินธุดงค์ตามรอยหลวงปู่มั่น ไม่ขอขึ้นรถ ไม่ต้องช่วยขนสัมภาระ ขอรับถวายเพียงน้ำเปล่า และไม่กลัวว่าจะเจ็บป่วย เนื่องจากสละทุกอย่างแม้แต่สังขาร เพราะต้องการเข้าถึงสัจธรรม และในปีนี้หลังออกพรรษาจะเดินจาริกธุดงค์เหมือนทุกปี สำคัญที่สุดคือกิจของสงฆ์จะต้องไม่ขาด มีบิณฑบาต ทำวัดเช้าเย็น สวดมนต์ เจริญภาวนา และศึกษาธรรมะ หากญาติโยมที่ต้องการสนทนาธรรม ยินดีและจะจำวัดที่พักสงฆ์ถึงสิ้นเดือนมกราคม ก่อนจะจาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อบำเพ็ญเพียร ถึงร่างกายจะชรา อีกทั้งมีโรคเลือดจาง แต่ไม่ได้กังวล เพราะสละทุกอย่างแล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามสังขาร ตราบใดเดินไหวยังจะแสวงบุญทุกปี จากการสอบถามนางตาลอุ่นเพียรโสม อายุ 66 ปี ชาวบ้านเสาเล้า และลูกสาวคนโต คือนางบานเย็นบุพสิริ อายุ 46 ปี ทั้งสองเปิดเผยว่า หลวงตาในช่วงวัยหนุ่ม เป็นคนขยัน มุมานะ อดทน สร้างครอบครัว ต่อสู้เพื่อครอบครัวมาตลอด และชอบทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ ที่จำได้เคยบอกครอบครัวเสมอ พอถึงวัย 60 หลังจากลูกทุกคนมีครอบครัว จะขอลาบวชไปใช้ชีวิตทางธรรม สละทางโลก ถึงปีพุทธศักราช 2552 อายุได้ 60 ปี ได้ขอลาครอบครัวไปบวช ซึ่งทุกคนไม่ขัดข้อง ขออนุโมทนาบุญกับหลวงตาชื่น เพราะเป็นความตั้งใจถึงแม้ห่วง คิดถึง แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่หลวงตาชอบ ทุกปีตลอดการบวชกว่า 10 ปี จะไม่จำวัดอยู่กับที่ จะไปจาริกธุดงค์ทั่วประเทศ ตามพระอาจารย์ที่รู้จัก ปกติจะไม่ได้ติดต่อ ไม่มีมือถือ ไม่มีการติดต่อกลับมา เพราะหลวงตาบอกกับครอบครัวว่า ถ้ายังมีชีวิตอยู่จะเห็นกลับมา หากทราบข่าวเสียชีวิต หรือเจ็บป่วยค่อยไปดูแล หรือเจ็บป่วยตายในป่า ขอให้เป็นไปตามธรรมชาติ หากไม่มีคนพบเห็น เพราะสละทางโลกแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต้องรับได้หมด จนกระทั่งล่าสุดทางครอบครัวดีใจมาก และอนุโมทนาบุญกับหลวงตาชื่น หลวงตาจากกองทัพสู่กองทัพธรรม เดินหน้าเผยแผ่คำสอนในพระพุทธศาสนาอย่างไม่ย่อท้อ ไม่เกี่ยงเรื่องอายุไข สภาพดินฟ้าอากาศ คำติคำชม ซึ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมนุษย์โลกและธรรมชาติ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ ก็ถือว่าผิดธรรมชาติ ผิดธรรมดา ตลอดการธุดงค์ไปต่างที่ต่างถิ่น หลวงตาบุญชื่น ก็ยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์อยู่ไม่ขาด ทั้งบิณฑบาต ทำวัดเช้าเย็น และศึกษาธรรมะ ท่านยังกล่าวไว้อีกว่า จะเดินธุดงค์จนกว่าร่างกายจะไม่ไหว โดยข้อวัดปฏิบัติของหลวงตาบุญชื่นคือ 1. รองเท้าไม่ใส่ 2. ปัจจัยไม่รับ 3. ยานพาหนะไม่นั่ง 4. ฉันที่ในอาสนะเดียว 5. นอนไม่มีกลดไม่มีมุ้ง 6. ครองไตรจีวร หลวงตาบุญชื่น ยิ่งรู้จัก ยิ่งศรัทธา